เป็นลูกชาวนา พ่อแม่เป็นพายนาแต่น้อย อยากเฝ้าใหญ่เป็นบ่าวมันจังได้ซอย
ฝนตกลงมา รีบหาที่หลบฝน อย่ามัวซุกซน เล่นน้ำฝนจะเป็นหวัดไป ฝนตกพรำๆ ต้นไม้ชื่นฉ่ำดูสดใส แผ่กิ่งก้านใบ ชูช่อไสวงามตา สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับ krupat อีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยฝน เรื่องวัฏจักรของฝน ฝนเกิดมาจากแหล่งน้ำต่างๆ เช่น แม่น้ำ ทะเล ลำธาร และเมื่อดวงอาทิตย์ส่องมายังแหล่งน้ำต่างๆ ทำให้เกิดความร้อน เมื่อน้ำโดนความร้อนก็จะกลายเป็นไอน้ำ ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า จนกลายเป็นก้อนเมฆ นั่นไงคะเด็กๆ เมื่อกลายเป็นฝนแล้วน้ำบางส่วนไหลลงพื้นดิน และบางส่วนก็ไหลกลับคืนสู่แหล่งน้ำต่างๆ สัตว์ร้ายที่มากับสายฝนมีอะไรที่เราควรรู้จักและป้องกันบ้าง จะได้ไม่เจ็บป่วยหรือเดือดร้อนไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง งู เวลาที่ฝนตกหนักๆอย่างต่อเนื่อง อาจทำให้เกิดน้ำท่วม จึงส่งผลให้เจ้างู อพยพหนีน้ำไปอาศัยตามที่ต่างๆ รวมถึงบ้านของพวกเราด้วย สอง แมงป่องเป็นสัตว์ที่มีอาวุธร้ายเป็นเหล็กใน อยู่บริเวณหาง พร้อมกับก้ามใหญ่หน้าเกรงขามอีกหนึ่งคู่ โดยพิษของแมงป่องนั้นร้ายแรงมากๆเลยนะคะ หากถูกแมงป่องต่อยให้ล้างแผลให้สะอาดด้วยน้ำและสบู่ จากนั้นก็ประคบแผลด้วยผ้าห่อน้ำแข็ง เพื่อบรรเทาอาการปวด ซึ่งจะช่วยให้พิษกระจายตัวได้ช้าลง จากนั้นก็นำผู้ป่วยไปพบแพทย์ สาม ตะขาบ ใครที่ถูกพิษของตะขาบก็จะมีอาการเจ็บปวดอักเสบ บางคนแพ้พิษอย่างรุนแรง อาจมีอาการหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ อาเจียน ปวดศีรษะ หรือเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตในบริเวณจุดที่ถูกกัดอีกด้วยค่ะ สี่ หนู ถือเป็นจอมทำลายวัสดุสิ่งของอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า อาจทำให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ อย่างนี้คงไม่ดีแน่ๆเลยค่ะ ถ้าปล่อยให้บ้านของเรามีหนูมาป้วนเปี้ยนอาศัยอยู่ด้วย ห้า ยุง เนื่องจากหน้าฝนการแพร่ระบาดของยุงจะมากกว่าช่วงอื่น ทำให้ความเสี่ยงที่จะเกิดโรคที่เกิดจากยุงสูงขึ้นด้วย เพราะยุงคือพาหะนำโรคร้ายแรงหลายชนิด เช่น ไข้เลือดออก ไข้มาลาเรีย โรคเท้าช้าง ต่อไปคือโรคที่มากับฤดูฝน ภาพแรกจากซ้ายมือ เด็กผู้ชายที่เอามือจับหน้าผาก นั่นคืออาการของโรคหวัดนั่นเองค่ะ สังเกตจากน้ำมูกไหลลักษณะใส คัดจมูก ไอ มีเสมหะ จาม เจ็บคอ เสียงแหบ อาจมีไข้ต่ำๆ ปวดศีรษะเล็กน้อย ต่อไปภาพตรงกลางคือสัตว์ที่มีชื่อว่า ใช่แล้วค่ะ หนู ต่อไปคือโรคฉี่หนู เรามักพบเชื้อที่อยู่ในน้ำ ผู้ที่มีความเสี่ยงสูงที่จะติดโรคฉี่หนูก็คือ ผู้ที่มีแผลที่ผิวหนังแล้วชอบไปแช่อยู่ในน้ำนานๆ ระวังกันด้วยนะคะเด็กๆ ภาพสุดท้ายโรคมือเท้าปาก สังเกตได้จากผู้ที่มีแผลในปาก มีผื่นขึ้นที่มือที่เท้า บางคนเป็นแผลเยอะทำให้เจ็บปาก รับประทานอาหารไม่ค่อยได้ หากเด็กๆมีอาการดังกล่าว ควรไปพบแพทย์ทันทีนะคะ จบแล้วค่ะเด็กๆ ทำการบ้านที่คุณครูมอบหมายให้แล้วใช่ไหมคะ เก่งกันมากๆเลย สัปดาห์หน้าจะเป็นหน่วยอะไรนั้น ให้เด็กๆ กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งให้คุณครู เพื่อเป็นกำลังใจ ทำคลิปใหม่ๆ มาให้เด็กๆได้เรียนรู้แบบนี้อีกนะคะ อยู่บ้านก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีๆ ด้วยรักและห่วงใยเด็กๆทุกคนค่ะ